ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสามส่วนลึกของช่องเขารั่วเซินหมอกพิษรอยคุ้งแม้แต่อากาศของที่นี่ยังเจือกลิ่นคาวเล็กน้อยหากสูดดมเข้าสู่ร่างกายนั่นจะเป็นปัญหายุ่งยากเช่นกันภายในช่องเขารั่วเซินแห่งนี้จะมีรอยแตกอยู่เต็มไปหมดและภายในรอยแตกเหล่านั้นก็จะมีเหล่าบรรดาสัตว์อสูรอาศัยอยู่สัตว์อสูรที่นี่หลังจากวิวัฒนาการมาเป็นเวลายาวนานแต่ละสายพันธุ์จะมีพิษร้ายแรงอย่างมากหากไม่ระวังอาจจะตกที่นั่งลำบากได้ดินแดนแห่งนี้ร้างไร้ผู้คนแต่จู่ๆก็มีเสียงท้ารมของเหล่าบรรดาผู้คนจำนวนหนึ่งกำลังบุกเข้ามายังบริเวณดังกล่าว หลังจากเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วคณะที่เดินทางมานี้ก็คือพวกเสี่ยวเหยียนที่กำลังจะมาจัดการกับมังกรแมงป่องพิษสวรรค์นั่นเองหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ร่อนลงสู่ก้อนหินสีดำก้อนหนึ่งเสี่ยวเหยียนพยายามจะมองไปข้างหน้าแต่ติดที่ว่าข้างหน้านั้นมีหมอกพิษหนาเกินไปจึงไม่สามารถมองได้ชัดมากนักเสี่ยวอี้เซียนมังกรแมงป่องพิษสวรรค์นั่นอยู่ที่ใดกันเสี่ยวเหยียนเอ่ยถามกับเสี่ยวอี้เซียนพอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวอี้เซียนก็ทำการหลับตาเนื่องจากนางมีกายพิษมหาภัยนางจึงสามารถจับสัมผัสสิ่งมีชีวิตที่มีธาตุพิษอยู่ในกายได้อย่างแม่นยำ หลังจากนั้นนางก็ชี้ไปทางทิศเหนือตรงนั้นน่าจะใกล้แล้วกลิ่นคาวพิษบนตัวเจ้านั่นต่อให้อยู่ไกลโพ้นข้าก็ยังได้กลิ่นเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าหลังจากนั้นก็หันไปมองหุ่นมารดินศึกในครั้งนี้ต้องบอกว่าดุเดือดอย่างแน่นอนเพราะอีกฝ่ายเป็นถึงระดับบรรพบุรุษแปดดาวบวกกับสัญชาตญาณของสัตว์อสูรต้องเป็นศัตรูที่กำราบยากเย็นอย่างแน่นอนซินหลันอีกเดี๋ยวตอนเปิดศึกเจ้าต้องซ่อนตัวให้ไกลอย่าให้โดนลูกหลงเด็ดขาดเสี่ยวเหยียนหันมากำชับกับซินหลันหลังจากนั้นก็พุ่งทะยานไปยังทิศทางที่เสี่ยวอี้เซียนบอกซินหลันพอได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้า ตัวนางรู้ว่าระดับพลังฝีมือของนางตอนนี้ไม่สามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นภาระของเสี่ยวเหยียนตัวนางจะต้องหลบซ่อนตัวให้ไกลที่สุดไปเถิดเจ้ากินโอสถที่เสี่ยวเหยียนมอบให้แล้วขอเพียงไม่ไปยั่วโทสะพวกสัตว์อสูรมีพิษทั้งหลายเข้าพวกมันจะไม่มาหาเจ้าแน่นอนเสี่ยวอี้เซียนหันหน้ามาบอกกับซินหลันหลังจากนั้นก็จูงมือกันตามเสี่ยวเหยียนไปติดๆในขณะที่พวกเสี่ยวเหยียนนั้นกำลังเดินหน้าเพื่อไปกำจัดมังกรแมงป่องพิษสวรรค์ส่วนทางเข้าของช่องเขารั่วเซินตอนนี้เปลี่ยนเป็นอึกกระทึกคึกโครมขึ้นมาสาเหตุก็มาจากการปรากฏตัวของคนกลุ่มหนึ่ง นอกเหนือจากทางเข้าช่องเขารั่วเส้นแล้ว ยังมีเหล่าบรรดาผู้คนชุดขาวมากมายยืนอยู่ที่นี่บนตัวของพวกเขาเหล่านั้นแผ่ซ่านโดยอุณหภูมิความเย็นที่ต่ำมาก เงาสีขาวที่ยืนเบื้องหน้าคนเหล่านี้ เป็นผู้อาวุโสสี่คนที่รังคอมสามคนในนั้นปลดปล่อยแรงกดดันที่ทำให้เหล่าบรรดาผู้คนเกิดความกลัวออกมาในสี่คนนี้สะดุดตาที่สุดก็คือผู้อาวุโสคนหนึ่งที่ในมือของเขานั้นมีไม้เท้าหัวงูที่แกะสลักมาจากหยกเนื้อดีถ้าเทียบกับผู้อาวุโสอีกสามคนแล้วเขาดูไม่ต่างอะไรจากคนธรรมดาหน้าตาก็เหี่ยวย่นพลังปราณยุทธไม่มีการรั่วไหลออกมาแม้แต่นิดเดียวลักษณะไม่ต่างอะไรจากคนแก่ใกล้ตายเลยที่สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนก็คือผู้อาวุโสคนนี้กลับเป็นคนที่ยืนอยู่หน้าสุดของเหล่าบรรดาขบวนทัพนี้ต่อให้เป็นผู้อาวุโสอีกสามคนที่ปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่ากลัวออกมาพวกเขายังต้องยืนหลังผู้อาวุโสคนนี้รอบๆทางเข้าช่องเขารั่วเส้นนั้นยังมีบุคคลอื่นที่มามุงดูเหตุการณ์อีกด้วยหลังจากเห็นกระบวนทัพระดับนี้พวกเขาต่างตกตะลึงเนื่องจากพวกเขาเห็นสัญลักษณ์ที่ปักอยู่บนเสื้อของคนเหล่านี้พวกเขาก็รู้ด้านทีว่ากลุ่มอิทธิพลใดเป็นคนส่งพวกเขามาคนของหุบเขาปิงเหองั้นหรือ คนนำทัพนั่นถึงกับเป็นผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษสี่คนสวรรค์หุบเขาปิงเหอจะทำอะไรกันแน่ ได้ยินว่าพวกผู้อาวุโสปิงฟู่สามคนและศิษย์อีกจำนวนหนึ่งล้วนจบชีวิตในมือนารีพิษมหาภัยดูท่าครั้งนี้หุบเขาปิงเหอจะเดือดดาลสุดขีดแล้ว ผู้เฒ่าที่ถือไม้เท้าคนนั้นถ้าข้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นผู้อาวุโสเทียนเซอร์ หนึ่งในสามแกนนำหุบเขาปิงเหอผู้อาวุโสเทียนเซอร์งั้นหรือนึกไม่ถึงครั้งนี้หุบเขาปิงเหอถึงกับส่งเขาออกโรงแล้วนารีพิษมหาภัยนั่นคงหนีเคราะห์ไม่พ้นแน่สำหรับเสียงพูดคุยมากมายเหล่านั้น กลุ่มอิทธิพลชุดขาวเหล่านี้กลับไม่สนใจแม้แต่น้อยนิดผู้สูงวัยที่ถือไม้เท้าหัวงูพูดขึ้นว่า คนมาครบแล้วงั้นหรือมาครบแล้วเพียงรอคำสั่งเซ่อเราผู้สูงวัยที่ถูกเรียกว่าเซ่อเรานั้นหลังจากได้ยินแบบนั้นเขาก็ทำการยื่นมือออกไปหยิบเอาน้ำแข็งก้อนหนึ่งหลังจากนั้นก็กลายเป็นกระจกบนกระจกฉายภาพของเสี่ยวเหยียนเสี่ยวอี้เซียนหุ่นมารดินรวมไปถึงทั้งเซียนประยุทธ์เทียนหัวภาพใบหน้าคนกลุ่มนี้ได้มาจากการขุดค้นความทรงจำในเศษซากวิญญาณของศิษย์หุบเขาปิงเหอที่ถูกฆ่าตาย ข้าล้วนไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนคิดว่าคงไม่ใช่ชาวแดนโอสถเฮ้อเฮ้อหุบเขาปิงเหอไม่เคยถูกท้าทายเช่นนี้มานานหลายปีแล้ว เราผู้เฒ่ารู้สึกคันไม้คันมือยิ่งนัก ผู้สูงวัยที่ถือไม้เท้าหัวงูมองดูในกระจกกับหัวเราะออกมาเสียงหัวเราะช่างน่าสยดสยอง พอได้ยินเสียงหัวเราะดังกล่าวผู้อาวุโสอีกสามคนก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาเพราะเสียงหัวเราะยิ่งดังมากเท่าไรจิตสังหารของตาเฒ่านี่ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ไปเถิดเราผู้เฒ่าอยากเจอผู้แก่งกล้าแปลกหน้ากลุ่มนี้ใจจะขาดแสนยานุภาพแห่งหุบเขาปิงเหอมิใช่ผู้ใดจะท้าทายได้ผู้สูงวัยที่กุมไม้เท้าหัวงูคนนั้นทำการตวัดมือครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็นำเหล่าบรรดาลูกศิษย์ของหุบเขาปิงเหอเข้าสู่ช่องเขารั่วเซิงทุกการเหยียบย่างปราศจากเสียงแสดงถึงความมีระเบียบวินัยอย่างยิ่งสายตาแต่ละคู่มองดูคนของหุบเขาปิงเหอค่อยๆลารับจากเส้นสายตาผู้คนต่างมองหน้ากันหลึกหลักแววตาตื่นเต้นรุนแรงพวกเขาทราบช่องเขารั่วเซินแห่งนี้จะไม่สงบร่มเย็นอีกแล้วถึงแล้วป้อมศิราตรงนั้นก็คือจุดหมายปลายทางของพวกเราพอได้ยินแบบนี้เสี่ยวเหยียนก็เงยหน้ามองไป ในนั้นกลับมีป้อมศิราสีขาวขนาดมหึมาแห่งหนึ่งที่หลบซ่อนอยู่ภายในหมอกพิษมังกรแมงป่องพิษสวรรค์อยู่ในนั้นหรือเสี่ยวเหยียนตอนนี้ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเขาตามหามันมาอย่างยาวนานตั้งแต่แดนอันธการจนถึงทวีปมัชฉิมในที่สุดเขาจะได้เจอกับสัตว์อสูรมังกรแมงป่องพิษสวรรค์ตัวเป็นๆสักทีเสี่ยวอี้เซียนพอเห็นแบบนั้นก็อดจะยิ้มไม่ได้ข้าว่ามันคงรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของข้าเช่นกันดูเหมือนว่าสัตว์อสูรพิษที่บรรลุระดับชั้นนี้จะไวสัมผัสต่อกายพิษมหาภัยของข้าเป็นพิเศษเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราไปดูกันเถอะว่าสัตว์อสูรบรรพกาลที่ว่านั่นจะมีสารรูปเช่นใดซินหลันเจ้าอยู่ตรงนี้ไม่ต้องตามมา เอิมซินหลันได้ยินแบบนั้นก็รีบรับคำพวกท่านระวังตัวด้วยเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าหลังจากนั้นก็พุ่งทะยานไปยังป้อมปราการสีขาวพร้อมกับเซียวอี้เซียนและหุ่นมารดินและด้วยความเร็วของพวกเขาทั้งสามนั้นเพียงแป๊บเดียวก็มาถึงบริเวณโดยรอบประมาณ หนึ่งพัน เมตรและหลังจากเข้าใกล้พวกเขาค่อยเห็นป้อมปราการที่ใหญ่โตมโหฬารนี้นับว่าอลังการงานสร้างจริงๆในขณะที่ทั้งสามคนกำลังเข้าสู่ป้อมปราการแห่งนี้ก็ปรากฏเสียงคำรามของมังกร ถึงขนาดทำให้แผ่นดินสะเทือนเกิดพายุมวนตลบขึ้นมาตามเสียงคำรามนั้น ฮ่าฮ่าแม่นางคนงามนึกไม่ถึงเจ้าจะมาถึงประตูบ้านเช่นนั้นก็อยู่ที่นี่เป็นสตรีของข้าแต่โดยดีเถิดเราราชันจะใช้กายพิษมหาภัยของเจ้าให้กำเนิดชนรุ่นหลังที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ที่สุดหลังจากสิ้นเสียงคำรามก็มีเสียงพูดออกมาตามติดติดหลังจากเสียงหัวเราะนั้นเพียงไม่นานก็ปรากฏเงาร่างสีแดงคู่หนึ่งพุ่งออกมาเงาร่างสีแดงนี้มีลักษณะปีกเป็นมังกรส่วนหางเป็นหางของแมงป่อง เงาร่างนั้นลอยอยู่กลางอากาศพื้นหลังของเงาร่างนั้นเป็นดวงจันทร์ที่ทอประกายขึ้นมา ปีกคู่ที่ขี้กลางหางพิษดุจนาคาแงนกูก้องไอพิษเอิบอาบทั่วร่างกายพวกเสี่ยวเหยียนสามคนชะลอฝีเท้าและแงนมองสิ่งมีชีวิตที่ลอยอยู่กลางอากาศนั้นหลังจากนั้นพวกเขาก็รู้สึกถึงพานุภาพที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของสัตว์อสูรตัวนี้ นี่หรือสัตว์อสูรมังกรแมงป่องพิศวรรค์ในตำนานแข็งแกร่งมากจริงด้วยแต่แก่นอสูรและเลือดของมันยังคงเป็นของพวกเราเสี่ยวเหยียนตอนนี้เรียริมฝีปากและความคึกเขิมในดวงตานั้นมีมากกว่าแต่ก่อนหลายเท่า โอเคครับต้องบอกว่าต้องปล่อยให้มันหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอย่าถ้าไปมากกว่านี้มันจะเริ่มทำการต่อสู้แล้วหรือไม่งั้นก็เริ่มทำการฟาดสีปากกันนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปรอในโอกาสหน้าดีกว่านะครับเพื่อให้มันเนี่ยไม่สู้กันก็ฟาดฝีปากกันให้จบไปเลยนะจ๊ะไปแล้วเด้อ